ครับตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ นี่เป็นคืนแรกครับของนารุมิครับที่ได้นอนที่บ้านนะครับ วันนี้เขากลับมานะครับ ถึงประมาณบ่ายๆนะครับ ก็หลับยาวเลยนะครับ เขากลับมาบ้านเนี่ยนอนหลับดีมากเลยครับ
นะครับ
อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนอนยากมากเลยครับ ไม่ค่อยได้นอนกันเลยครับ นอนโรงพยาบาล 2-3 คืนที่ผ่านมา กลับมาบ้านนี่แบบว่า เขาหลับดีมากครับ พ่อแม่ก็ตอนนี้ก็ง่วงมากครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
นี่นะครับทุกคนเช้านี้ครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาดูแลลูกต่อนะครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ เมื่อคืนเป็นคืนแรกที่ได้นอนที่บ้านนะครับ เขาก็หลับดีมากเลยนะครับ เช้านี้ตื่นมากินนมไป2รอบแล้วครับ ก็หลับแล้วตอนนี้ก็9โมงแล้วครับ ตอนนี้ลูกก็เพิ่งกินนมเสร็จครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปนอนแล้วไปกันเลยครับ
นี่ครับทุกคนข้างล่างครับ วันนี้ก็ มี JL ครับช่วยดูแลเด็กครับ แล้วก็ทำกับข้าวนะครับ ก่อนที่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
JL จะไปสอบนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็ย้ายที่นอนนะครับ ย้ายลงมานอนชั้นล่างของบ้านนะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับ ย้ายที่นอนแล้วก็ยังหลับอยู่นะครับ เอาให้เขานอนต่อนะครับ คงจะร้องอีกทีก็ตอนหิวอะครับ มาคงน้องสาวกลับมาอยู่บ้านยัง
กลับแล้วครับ
น้องสาวชื่ออะไรครับ
มารุมิ เพราะคนนารุมิชื่อว่า
ก็นารุมิไงลูก
ชื่อเล่นเหรอ
ใช่ครับ ดีใจไหมน้องกลับมาบ้าน
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
จะดูแลน้องไหม
น่าจะดูแล
มาคงจะดูแลน้องได้ไหมครับ ฮะ
ไม่ได้
ทำไมอะครับ
มีห้า
เมีย มาคุงก็ช่วยไง ช่วยป๊าป๊าช่วยมาม่าดูแลน้องนะ ทำได้ไหมครับ ทำได้ครับทำได้ไหมครับ นะเก่งมากลูก
อ๋อมาคุงรู้แล้วป๊าป๊าเลี้ยงฮิวคุงแล้วก็ มาม่าเลี้ยงโซจัง มาคุงจะเลี้ยง นารุมิแล้วก็เพียวจะเลี้ยง อาคุง
เออ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปอีก1วันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็พักผ่อนแล้วนะครับ นารุมิก็นอนหลับแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะพักผ่อนแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามนะครับ บรรยากาศวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพ ของเด็กมากนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย